สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบุ๋นครับ อยู่ม.3 ครับ ครั้งนี้เล่นเป็นพระรามครับ
ชื่อสาค่ะอยู่ม.1 ครั้งนี้เล่นเป็นพระลักษณ์ค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ อยู่ม.1 ค่ะ ครั้งนี้เล่นเป็นคนธงค่ะ
ส่วนผมชื่อภูเขาครับ อยู่ม.1 ทริปนี้ผมเล่นเป็นปวนาสูรครับ
ก็เอาความรู้สึกเหรอครับ ความรู้สึกแรกที่วาร์ปเข้ามาในหัวก็คือ เลโซโทมันคือประเทศอะไร ตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยได้ยินชื่อประเทศนี้เลย แต่เราก็ต้องไปหาข้อมูลว่า อ๋อ ประเทศเนี้ยสภาพอากาศเป็นยังไง อะไรอย่างงี้ แล้วก็ส่วนตัวก็คืออยากไปมากครับ ก็เลยขอแม่ แม่ก็บอกว่าโอเคไปได้ แล้วก็ let's go
ดีใจค่ะที่จะได้ไปประเทศอื่นเพื่อที่จะแสดงโขน เพราะว่าหนูไม่เคยคิดว่าจะได้ไปประเทศอื่นเพื่อที่จะแบบทำอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือสมเด็จพระราชาธิบดีท่านเสด็จมา แล้วก็เหมือนกับแบบเอาโขนจากคณะเราเนี่ยเหมือนกับไปแสดง แต่ตอนนั้นไปกันแค่2คนครับ ก็คือมีลิงกับยักษ์2ตัวรบกัน แล้วก็พระองค์ประทับใจมาก ก็บอกว่างานครบรอบ200ปีเนี่ยขอเอาเราไปแสดงที่ประเทศท่านได้ไหม แล้วก็เลยได้ไปครับ ส่วนผมที่ได้ไปก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ ไปเรียนกับครูอยู่แล้ว จริงๆก็เราก็ไม่ได้เป็นเด็กที่เรียนโขนพระอยู่คนเดียว จริงๆก็มีพระตัวอื่น แต่ว่า พระคนอื่นเขาเหมือนกับอาจจะไม่ด้วยความที่ไม่สะดวกหรือไม่ได้มาซ้อมก็ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไปครับ แต่เราก็ เหมือนกับถ้าเราอยากได้เราก็ต้องตั้งใจ ก็เลยแบบตั้งใจซ้อมทุกวัน แล้วก็ส่งการบ้านให้ครูทุกวันครับ
ก็ได้โอกาสนี้มาจากคุณครูที่สอนโขนก็คือครูแหลมนะคะ ตอนเทอมแรกที่เราเรียนโขนน่ะครูแหลมก็มาถามว่าเนี่ยมันมีอีเวนต์อีกอีเวนต์หนึ่งนะคะก็คือไปแสดงที่ประเทศอื่นแล้วตอนแรกก็ลังเลก็เลยถามคุณแม่ว่าแบบเฮ้ยเราควรไปดีไหมแล้วแม่ก็บอกว่ามันเป็น good opportunity ที่เราจะได้แบบไปเผยแพร่ วัฒนธรรมไทยให้กับประเทศอื่น
ใช่ค่ะ ก็คือครูเขามาชวนพวกเราไป เพราะเห็นว่าพวกเรามี potential ในการไปได้ค่ะ
ส่วนผมก็ <laughs> พอแสดงเสร็จครูก็ชวนมาเหมือนกันเพราะ ว่ากลุ่มคนที่เล่นเป็นยักษ์ของครูเขามีน้อย <laughs> ผมก็เลยได้ไปช่วย เป็นแสดงอีกคนหนึ่ง
บรรยากาศที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจก็น่าจะเป็นตอนที่เราอยู่ในห้องเหมือนกับห้องที่โรงแรมแล้วก็คุยเล่นกันอะไรอย่างงี้เป็น moment ที่สนุกเป็น moment ที่รู้สึกว่ามันเป็น moment ที่อบอุ่นมากมันคือมันก็เคยเราก็เคยไปค่ายไปอะไรที่โรงเรียนอะครับแต่ก็ไม่เคยเจอ moment ที่เรารู้สึกว่าเราจะสนิทกับคนอื่นมากขนาดนี้เพราะว่าเด็กดรุณไปก็ไม่กี่คนเองแต่ว่าไปน่าจะเป็นโรงเรียนที่ไปโรงเรียนเดียวกันเยอะที่สุดครับ
แล้วจริงๆพื้นที่ที่เราแสดงเป็นสนามฟุตบอลแต่ว่ามันไม่มีหญ้าก็คือหินล้วนๆเลยก็คือเราเหยียบอยู่บนหินแบบแข็งๆ ใช่แล้วก็รู้สึกประทับใจเรื่องการที่เราได้นอนด้วยกันแล้วก็กินมาม่ากันทุกคืน <laughs> เราอยู่เป็นแก๊งกันเป็นสี่ทวินแล้วพี่บุญก็เป็นแม่เราแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเราพี่เอคือ twin 1หนูคือ twin 2แล้วก็แพรพิมพ์ที่อยู่รุ่งอรุณก็เป็น twin 3
ใช่ค่ะ แล้วก็หนูไม่ได้คิดว่าหนูจะได้มาสนิทกับเพื่อนๆขนาดนี้ค่ะ เพราะหนูได้รู้แบบร่างแท้ๆของเพื่อนๆหลายคนเลยค่ะ เช่นพี่บุญหนูไม่เคยสนิทกับพี่บุญเลย แต่พอมาทริปนี้ก็ได้สนิทกันมากขึ้นค่ะ
ส่วนผมก็ <laughs> ได้รู้ธาตุแท้ของสามคนนี้จริงๆ <laughs> ว่าเป็นยังไง ส่วนแต่ในทีมนี้ผมก็ไม่ได้อยู่กับเขามากส่วนมากผมก็ไปอยู่กับเด็กของครูโขนที่อื่นนะฮะ แต่ก็ถามว่ายังสนิทกันอยู่เหมือนเดิม
ก็ตอนร่วมทำอาหารเหรอครับ เอ๊ย ร่วมทานอาหาร <laughs> เราก็นั่งก็คือแบบจริงๆตอนที่ไปตักอาหารเราก็แอบแบบงงๆนิดหนึ่งว่าเอ๊ะเราจะกินได้หรือเปล่าแต่แบบก็ต้องพยายามแบบว่า ลองกินดูเพราะว่าที่นั่นมันก็ไม่ใช่อาหารทุกอย่างที่เราจะแบบชอบเพราะก็เป็นอาหารที่ เขากินกันเป็นประจำอยู่แล้วก็พยายามเปิดใจกินครับแต่ว่าตอนที่นั่งคุยกับเจ้าหญิงก็ต้องพยายามหาสิ่งที่เราจะคุยกับท่านได้ก็คือแบบพยายามหาสิ่งที่ อย่างเช่นแบบ ชอบฟังเพลงอะไรชอบเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเล่นแล้วก็สุดท้ายก็มารู้ว่าอ๋อเขาชอบดาราแบบ Ariana Grande แล้วเขาก็ชอบเล่น Dress to Impress มากเลยครับแต่เขาก็บอกคือเขาเหมือนกับแบบบอกว่าเขาไปเจอบนแบบไถไอจีแล้วเขาก็ไปเจอว่ามีเกมชื่อ Dress to Impress แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อมันน่าเล่นมากแต่เขาก็ไม่เคยโหลดมาเล่นก็กลายเป็นว่าพวกเราก็แบบเซียนเรื่องเกมอยู่แล้วพวกเราก็แบบไปบอกว่า อ๋อมันก็เล่นได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีเรื่องคุยกันครับก็คืออย่างหนึ่งที่ควรเรียนรู้จากเขาก็คือบุคลิกภาพเขาก็คือแบบเขาจะต้องพยายามหาสิ่งที่ชวนเราคุยได้เพื่อไม่ให้คนที่กินข้าวด้วยเบื่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแบบเขาก็ชวนคุยแบบเล่นกีฬาไหมเล่นนู่นนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจ้าหญิงจากที่เห็นมาเขามีมารยาทมากเขาแบบเวลาอยู่ใช่เป็น Disney Princess
แล้วก็เวลาเจ้าหญิงเขากินข้าวเขาจะกินแบบคำเล็กๆแล้วก็หนูก็งงมากเลยว่าเขาใช้ส้อมกับมีดกินไก่ได้ยังไงเพราะว่าหนูทำไม่เป็นค่ะแล้วหนูก็แบบกินคำใหญ่มากแล้วก็รู้สึกอายเจ้าหญิงนิดนึงค่ะ
ส่วนผมก็คือผมได้ไปนั่งกับเจ้าชายแล้วก็ตอนกิน คือตักมาเขาก็บอกตักเต็มที่เลยแต่พอเราตักเสร็จปุ๊บ เจ้าผมก็เห็นเจ้าชายเขาเอามือหยิบกินเลยเขาไม่ใช้มีดผมก็เลยถามว่าใช้ได้เหรอเขาบอกได้
ก็อย่างแรกนะครับก็มันจะเป็นเรื่องของการแต่งหน้าแต่งตัวอยู่แล้วเพราะว่าเนื่องจากเราไม่เคยลองทำอะไรอย่างงี้นะอย่างที่เราทำมาในอดีตก็คือแบบ เล่นแล้วเราก็แบบมีคนแต่งตัวมีคนแต่งหน้ามีคนช่วยทำอะไรพวกนี้ตลอดแต่ครั้งนี้ก็ต้องทำเองก็เป็นประสบการณ์ใหม่แต่พวกเราก็ผ่านมาได้นะครับ
อีกอุปสรรคหนึ่งก็คืออากาศจริงๆเวลาที่เราออกไปข้างนอกปกติที่คิดว่าโอ๊ยมันก็คืออากาศปกติมันต้องร้อนแต่พอเราไปที่เลโซโทจริงแบบ ก็คือเดินก็คือแบบนี่ตลอดเวลา
มันก็ไม่ใช่แค่เดินนะครับจริงๆตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นที่ต้องอาบน้ำมันก็รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคมากเพราะว่า เดินเข้าไปปุ๊บเราจะอาบน้ำแล้วเปิดน้ำทีปุ๊บสะดุ้งทุกครั้งเลยก็คือแบบมันเย็นแบบเย็นมากแบบว่าคือแบบเปิดทีเรารู้สึกว่าเราไม่มีที่ไหนที่รู้สึกว่าสบายเท่าประเทศไทยแล้วคือแบบประเทศไทยอุณหภูมิกำลังพอดีมันไม่ได้แบบจัดการกับชีวิตยากขนาดนี้คือแบบว่าที่นี่คือไม่รู้จะทำตัวยังไงดีเพราะว่า อากาศก็หนาวแสงแดดก็ร้อนก็ไม่รู้แบบพอใส่เสื้อกันหนาวก็รู้ว่าร้อนพอถอดเสื้อกันหนาวก็หนาวมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ตอนไปถึงที่โจฮันเนสเบิร์กก็คือเราวิ่งวิ่งปะทุความหนาวแบบวิ่งไปถึงที่ที่มันแบบมีตึกอะค่ะ
คืออันนั้นคือก็เย็นถึงไรฟันนะครับแบบว่าอ้าปากวิ่งปุ๊บ เข้าไปแล้วมันก็เย็นมากโชคดีที่เราเอาเสื้อที่มี hood แล้วก็อะไรไปเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนกับจะต้องปิดตรงหูเอาไว้ครับ
แล้วคือ2 วัน2-3 วันแรกก็จะมีแบบอากาศหลายอากาศมากเลยค่ะก็คือร้อนหรือเย็นแล้วแบบมีลมค่ะทำให้แบบ ร่างกายเรามันปรับตัวไม่ทันบางคนก็จะเลือดกำเดาไหล3 ครั้งต่อวันเลยค่ะ
ส่วนผมก็เลือดกำเดาไหลเหมือนกันแบบ คือแบบกำเดาไหลทุกวันเลยครับแบบ ตอนหนึ่งวันก็คือ5ครั้ง <chuckles> แล้วก็อากาศที่นั่นก็หนาวมากแบบปากแห้ง
ก็วันแสดงนะครับที่รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือความง่วงครับเพราะว่าเราตื่นมาก็คือเราตื่นตี 3แสดง10โมงครับแล้วมันก็แบบ คือตื่นตี 3จริงๆมันจะมีน้องคนหนึ่งก็คือแพรพิมพ์ที่นอนในห้องเราด้วยก็คือคนที่ปลุกเราก็คือแม่พลอยครับก็คือเขาก็จะเดินเข้ามาเขาก็เริ่มแบบสะกิดตื่นได้แล้วลูกตื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าแพรพิมพ์เนี่ยก็บอกแม่เขาก็เล่าให้ฟังว่าแพรพิมพ์เนี่ยเป็นคนเดียวที่เหมือนปลุกแล้วก็ตื่นขึ้นมาเลยแต่ พวกเราก็นอนนิ่งกันอยู่แต่ว่าแพรพิมพ์อะก็เหมือนกับแบบแม่เขาถามเอ๊ะทำไมแพรพิมพ์เป็นคนรับผิดชอบจังเลยทำไมแบบเหมือนกับลุกขึ้นมาไปอาบน้ำอีกห้องหนึ่งเขาก็เข้าใจไปอาบน้ำปรากฏเปิดไปปุ๊บอ๋อไม่แพรพิมพ์ย้ายจากนอนห้องนี้ไปนอนอีกห้องหนึ่งแทน ก็คือเป็นอุปสรรคที่แท้ทรูมากเพราะว่าอาหารเราก็ไม่ได้กินไปเยอะตอนเช้าแล้วเราก็ง่วงอีกแล้วเราต้องไปอยู่กลางแดดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ก็ผ่านไปได้ครับ ก็ที่อยากจะฝากถึงน้องๆรุ่นต่อไปนะครับ ก็ที่เวลาคนอื่นพูดว่าเนี่ยเรียนโขนมันยากหรือแบบรุ่นพี่บางคนบอกว่าเวลาวันที่เรียนโขนก็ลาป่วยก็แกล้งท้องเสียกลับบ้านไปอย่างเงี้ยก็อย่าไปฟังเขานะครับอันนี้ไม่จริงนะครับเราต้องมาลองเองก่อนเพราะมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบเราอาจจะชอบก็ได้หรือแบบ เวลาอยากทำอะไรระหว่างที่เรามีโอกาสก็อยากให้ ทำเลยลงมือทำเลยอย่าแบบว่าพอมีโอกาสเราไม่ทำแล้วก็เหมือนกับแบบมาเสียใจถึงว่าเอ๊ะทำไมมีทำไมฉันไม่คว้าอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ต้องลองโขนต้องลองเองอย่าเพิ่งไปฟังคนอื่นว่าเนี่ยมันไม่ดีไม่ดีท้องเสียเออไม่ใช่ไม่ได้ก็คือเราต้องลองเองก่อนที่คนอื่นจะมาแบบบอกเราว่าเฮ้ยไม่ควรนะเราต้องแบบ ได้ลองเองก่อน <chuckles> ใช่
แล้วหนูก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็ให้คว้าเอาไว้ค่ะ เพราะว่าตอนแรกหนูก็คิดไม่อยากจะไปเลโซโทค่ะ เพราะหนูก็ไม่ค่อยรู้จักว่ามันคืออะไร แต่ว่าหนูก็กลับมาคิดดูว่าถ้าเราไม่ได้ไปเราก็คงจะพลาดประสบการณ์ไปเยอะเลยค่ะ
ก็ฝากถึงน้องๆด้วยนะครับว่า อย่าไปกลัว <laughs> โขนเพราะว่า ตอนผมเจอบอกพี่จอเตอร์รุ่นพี่บอกว่าอย่าเลยอย่าเลยลาออกไปเลย อย่าเรียนผมก็เลยคิดว่า มันจะแน่สักแค่ไหนผมก็เลยเรียนไปแล้วก็ ถ้าเกิดเวลาน้องเรียนอยากเป็นอะไรก็ขยันซ้อมครับ
อยากจะฝากถึงเยาวชนไทยนะครับ ก็คือหลายๆคนอาจจะบอกว่าโขนละครฟ้อนรำอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นของที่โบราณเป็นของที่ล้าสมัยไปแล้ว หรือเป็นเต้นกินรำกินอะไรอย่างนี้ ก็อยากจะฝากบอกว่าสมัยนี้เราอาจจะไม่ได้เน้นแล้ว แต่เราจะต้องทำยังไงให้มันทันกับโลกในยุคของเรามากขึ้น ให้มันเข้ากับอะไรอย่างนี้มากขึ้น ไม่ใช่บอกว่าพอมันล้าสมัยแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีแล้วก็ได้ เราเป็นคนที่จะอยู่ในยุคข้างหน้า เราจะทำยังไงให้ทุกคนน่ะเหมือนกับเห็นค่าของสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราแบบมีอยู่ในประเทศเราอยู่แล้วครับ อยากจะขอบคุณทั้งครูแหลม ทั้งครูนก แล้วก็ครูเฮง แล้วก็ท่านกงสุลนะครับ ที่ให้โอกาสเราไปครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณครูนกครูแหลมที่ช่วยเราต่อท่าช่วยตรวจท่าคือแบบผิดอะไรก็คอยบอกว่า ก็คอยแนะนำมาตลอดไม่เคยทิ้งเราอยู่คนเดียว แล้วก็ต้องขอบคุณแม่พลอยแม่ลีน่าที่ไปให้สีสันในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณ คุณตาพารนที่ให้งบสนับสนุนนะครับ เป็นงบที่ช่วยเราได้เยอะมากเลย ก็ผู้ปกครองทุกคนแล้วก็ทีมครับที่สนับสนุนกันมาตลอดก็คือแบบว่ามีอะไรก็ช่วยๆกันไม่ได้คือการที่มันจะเป็นทีมอะครับ ก็จะต้องทุกคนก็จะต้องช่วยๆกันแบบว่าพอเห็นว่าใครคนใดคนหนึ่งไปไม่รอดเราจะต้องแบกกันไม่เคยทิ้งกันแบบ หอสาทำไม่ได้ใช่ไหมไม่ยุ่งแหละอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีก็แบบช่วยๆกันตลอดว่าทำไม่ได้ไหมมาเดี๋ยวเราจูงมือขึ้นบันไดกันอะไรอย่างงี้ครับ
ก็ต้องขอบคุณคุณโนกับครูแหลมที่ช่วยเราซ้อมเย็บเสื้อแล้วก็แต่งหน้านะคะ ต้องขอบคุณแม่พลอยกับแม่ลีน่าแล้วก็คุณครูทุกคน แล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็เพื่อนๆที่มาด้วยกัน แล้วก็ต้องขอบคุณท่านกงสุลแล้วก็กษัตริย์ของที่นั่น
ใช่ค่ะ อยากขอบคุณทีมของพวกเราที่คอยช่วยเหลือกัน แล้วก็ทำให้แบบทริปนี้เฮฮามากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ผู้ปกครองที่คอย support พวกเราอยู่ตลอดค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่เพื่อน แล้วก็รุ่นพี่ทุกคนที่คอยส่งกำลังใจตอนเราอยู่ที่นั่นครับ
ฝากตามผลงานเราต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่มาดูนะครับ สวัสดีครับรักทุกคนนะครับมั่ว
Love love ค่ะ